สวีดัสสวัสดีครับ มาอีกแล้วหมายนี้ครับผม วันที่สอง มือแรกจัดไป3เลยครับผมพี่น้อง สำหรับหนูหมายนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันมึง เอากลับมาใส่อีก ไม่เห็นห้อยหรอครับไม่เห็นห้อยหนูเพราะว่าฝนมันตก คิดว่าเหมือนแรงว่าที่ออกมาหากินอยู่ กลับมาใส่ไว้หม่องเก่า เอาเหยื่อมาเพิ่มห้อยกินหลายหลังอยู่กับบ่ดีด ห้อยเข่า สูตรนี้บ่เปลียงเหยื่อ ห้อยมันเข่ามากินอยู่เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ กับบ่ทันดีดครับ มือแรงกระโดน เรื่องมุมนี่จัดไป2เลย มีหลังหนึ่งบ่ดีด ถือหลังนี้ กับหลังนั้น เดี๋ยวพี่น้อง หลังนี้ดีดอยู่ เขาดีดอยู่ตีมือเศร้านี่ ไม่เขากินอยู่ กับว่าท่านดีดครับผม ใส่ไปอีก บ่เหลือ ถ้าหนูยังเหลืออยู่ ใส่ไว้นี่จักหลังเนาะ เพิ่มไว้อีกจักหลัง ควายมันกินเข่าจนหมดเลย เดี๋ยวใส่ ไม้นี่จัก3 มือเลยที่กลับไปหาใส่ หม่องเก่าไปเมืองป้าอ้อยน้ำพี่น้องป้าอ้อยเขาตัดเหรอ เนี่ยหางเทือมีหนู ไปครับผม ขอใส่ก่อน คิดว่าน่าจะมีหนูอีกเด้ นี่เป็นฮอยคือจั่งมันแล่น ฮอยเข้ากินกับบ่ดีด ว่าสิเปลี่ยนกับดักอยู่เด้ หลังนี้พี่น้อง ฮอยมันแล่นเข้า ฮูมันน่ะ แล่นออกแล่นเข้าอยู่นี่ มันเป็นตาถืกแฮงไหม เหลือหน่อยหนึ่ง บ่ดีด หลังใหม่ใส่ครับ หลังดีดเร็วๆ ใส่ แล้วมันสิรอดบ่มื้อเช้า จั่งใดก็เข้าอีก พี่น้อง ไม้นี่ หลังนี่ โปรแหลมยิงหนูคาฮูอยู่นี่แหละ ยิงบ่ถืกฮูนี่แหละ ยิงอัดเข้าไปในฮู เสียบมันบ่ถืก ไปพี่น้อง แค่นี้แหละครับผม คือสิบ่แล่นอยู่ทางนอกครับ บ่มีฮอยแล่น มีฮอยหนูไหม มันแล่นอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เห็นฮอยครับ ฝนตกใหม่ๆ จั่งซี้ ฮอยสิชัด มื้อนี้ฮอยบ่ชัด เพราะว่าฝนตกยามมื้อเช้า ก็เลยบ่เห็นฮอยมัน มื้ออื่นเช้าเห็นฮอยแท้ ไปพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นเช้า หนูยังหลายครับ ไม้นี่ ตอนมาสั่นตอก โอ้ย ออกบักอย่างคัก บ่ได้ยิง มันแคะ เขาเจ้ามาสั่นดุแถวนี้ คนสั่นตอกหลายแถวบ้านผม ไป เจอกันครับ แล้วพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง แจ้งสว่างสิค่ำค่ำ พ่อบักหำสูบพันลำ เมียลอกฟอยอยู่หลังบ้าน <laughs> เมียลอกฟอยอยู่หลังบ้าน สมมุตินามตามท้องเรื่อง โตข้าพเจ้าเองนี่มีนามว่า ท้าวคูลูคีรี เป็นพี่ชายของท้าวคูลู พอแต่เวลา 6 โมงเช้า ก็ได้เวลาออกมายามหนูซั่นตั๊ว พี่น้องเอ๋ย <laughs> ซื่อๆ อยู่ กับดักเฮา โอ้ มันมีหนูบ่นี่ ฮอยขวัดใหม่อยู่ครับนี่ พี่น้อง วันที่สอง ไอ้ยา คือบ่เข้ามาล่ะพี่น้องครับ ใส่ไว้ก่อน เก็บหมู่ตาที่เป็นตาเสียออก หมู่ที่เขาเหลียวเห็นง่ายๆ สองมืออันดำคูลูคีรีคู่นี้สิได้ลูบผมอันนุ่มสลวยสวยเก๋บ่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ดีดอยู่ ดีดหนูซิงบ่ครับ พี่น้อง หนูเหมิดบ่ครับอยู่ฝั่งนี้ ใส่ไว้ก่อนครับ <coughs> ขออภัยครับผม ได้จักตัวบ่ ลุ้นกัน <coughs> โอ้ย เป็นจั่งซี้ เอ้า ฮอยเขากินอยู่ครับผม กับบ่ทันดีด โอ้ย ใส่เพิ่มไว้ บ่ดีดครับผม พี่น้อง เป็นไง ซื่อๆ อยู่ มีหนูบ่นี่ ปลาบอน อีหยะ หมดติ ใส่ไว้อีกจักมื้อหนึ่งก่อนครับ 3 มื้อก็พอ เอาหลายหลังด้วยนี่ นี่หลังหนึ่งบ่เห็น อย่าเป็นเรื่องหลังนี่ มีซ้ำโอวานนี่เพราะอันผูไหม นี่ โอ้ยหอยนางกินอยู่ครับกลับบ่ดีดพี่น้อง มึง กลับดีดอยู่หลังนี่ หนูซิง เชียงไว้ก่อน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้โดนครับผม ลูกมันพี่น้อง หนูน้อย อ่ะนับหนึ่งครับผม หนูน้อยก็นับ เทียงกลับไว้ก่อน น้อยแท้พี่น้อง <laughs> หนึ่งแต้มจ้ะ วันที่สอง ตื่มกันได้คือเก่าล่ะ เฮ้ย อุ้ยกลับดีดบ่ถือครับผมพี่น้อง ทั้งนี้หมู่บ้านก็ติดเด้ เหลือหนูหน่อยบ่นี่ โอเคเสร็จหมดละ เอายังได้อยู่ตัวหนึ่ง ชึบหลังนี่ โอ้ย ว่าเข้ามาเลยพี่น้องหลังนี้ ถอดออกก่อน หลังนี้เป็นตะเสีย มีคนยางเขาว่านี่ ใส่ไปอีกอยู่นี่หลังนึงอยู่เด้ โอ้ยหนูสิงตาสวด เบิ่งพี่น้องห้อยมันขวัด หนูสิงตาสวดครับขาดเครื่องเลยนี่ พี่น้อง เบิ่งครับผม <laughs> แต้มเดียวขอรอน้อย มันเข่าอยู่เด้ ว่าท่านได้ดีดซื่อ โอ้ แต้มเดียว พอได้ไปเติมกันอยู่ดอกพี่น้องครับผม บ่พลาดคือเก่าล่ะครับ อาจจะได้ตัวน้อย มาต่างกับเมื่อวานคักแต่ หนูยังเหลืออีกหลายอยู่เด้ มันบ่ทันเข้า เข้าอยู่กับบ่ดีด ไป อีกจักมื้อหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปหาหมายใหม่ ไปหาใส่ทางเก่าเฮาพุ้นละพี่น้อง นี่ หนึ่งแต้ม แต้มเดียวน้อยๆ ครับ จั่งใดก็บ่มีทางพลาดดอกครับผม อาจสิได้น้อย แต่ก็บ่พลาดอ่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผมที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ หมานแน่บ่หมานแน่ธรรมดาล่ะครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามแน่เด้อ น้อยๆ แน่ๆ ก็ลงให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับผม แจ๋ว ไป ขอบคุณครับ